สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามารู้จักกับเหรียญหนึ่งที่เก่าแก่และทรงคุณค่าที่สุดของเมืองกรุงเก่านะครับ หลวงพ่อกลั่นพุทธสโล วัดพระญาติ ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เหรียญนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในงานปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ และงานทำบุญอายุครบเจ็ดรอบของหลวงพ่อกลั่น เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถือเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ และมีหลักฐานสำคัญสะท้อนถึงงานช่างในยุคต้นรัตนโกสินทร์ ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดของเหรียญหล่ออันดับต้นๆของวงการพระเครื่องไทยนะครับ และยังเป็นหนึ่งในเหรียญชุดเบญจภาคี พุทธคุณครบทุกด้านเลยนะครับ โดยเฉพาะคงกระพันแคล้วคลาด เมตตามหานิยม คุ้มครองป้องกันภัย เมื่อก่อนนี้พวกเราเป็นเงาน้อยคล้อยตามเขาไปเรื่อย ไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจังนะครับ เขาว่าปั๊มก็ปั๊ม จนมาถึงวันนี้การเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่ายขึ้น จากการศึกษาค้นคว้าของผมดูนะครับว่าวิธีการสร้างแบบงานหล่อโบราณ ได้พบว่าช่างสิบหมู่หรือช่างหลวงได้เผยแผ่ความรู้โดยฝึกช่างลูกศิษย์หรือช่างที่สืบทอดวิชาช่างหลวงในสมัยรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่เจ็ดได้แตกแขนงไปตามหัวเมืองและพระอารามหลวง สายช่างนอกวัง เช่น ช่างเอียดอยุธยา เป็นลูกศิษย์ช่างหลวงที่ตั้งโรงหล่อ มีความเชี่ยวชาญในงานหล่อพิมพ์ทรายนะครับ ซึ่งงานหล่อด้วยพิมพ์ทรายจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือร่องรอยของการตกทรายหรือว่ามีคล้ายๆเม็ดทรายที่ปรากฏตามเหรียญนะครับ เราจึงเห็นเหรียญของหลวงพ่อกลั่นไม่ค่อยคมชัด แต่ดูขลังดีนะครับ คลาสสิกในรูปแบบของงานหล่อพิมพ์ทราย งานหล่อหลวงพ่อกลั่นที่เราเห็นกันอยู่ เป็นงานหล่อแบบพิมพ์ทรายนะครับ ก็ค่อนข้างจะแน่นอน แต่ผมก็ต้องศึกษาหาหลักฐานเพิ่มเติมในเชิงวิชาการถึงความเกี่ยวข้องระหว่างช่างเอียดกับงานหล่อหลวงพ่อกลั่นในปี สองสี่หกเก้า อีกต่อไปนะครับ เรามาพิจารณาลักษณะงานหล่อกันนะครับ งานหล่อไม่ว่าจะขึ้นหุ่นเทียนหรือว่าหล่อแบบพิมพ์ทราย ก็จะมีความบกพร่องในทิศทางเดียวกันคือความพุนไม่เรียบตึงของเนื้อโลหะ มีฟองอากาศที่เกิดขึ้นจากความเดือดของโลหะ ที่เป็นของเหลวแล้วเทลงไปในเบ้าแม่พิมพ์นะครับ ร่องรอยการไหลของน้ำโลหะ เม็ดเนื้อเกิน พวกนี้ก็จะต้องมีนะครับ ในทางโลหะวิทยาเขาก็จะดูอายุของโลหะด้วย ด้วยการดูการเกิดโครงสร้างใหม่ของสนิม ที่เกิดจากการออกสโมซิสกับอากาศและความชื้นที่ผ่านกาลเวลานะครับ จะทำให้